สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูบีนะคะ วันนี้คุณครูบีจะพาเด็กๆ มาฝึกอ่านและเขียนภาษาอังกฤษกันค่ะ เด็กๆ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เป็นหนังสืออ่านภาษาอังกฤษ เอ บี ซี นะคะ หยิบขึ้นมาเตรียมไว้เลยนะคะ และเดี๋ยวเราจะไปอ่านกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปอ่านนั้น เราลองมาฝึกเขียนตัว F กันก่อนนะคะ เราจะมาดูการเขียนตัว F กันนะคะ ตัวนี้ที่คุณครูจะเขียนให้ดูคือตัว F พิมพ์เล็กค่ะ เราจะลากจากข้างบนลงไปข้างล่างนะคะ มาเริ่มจากข้างบนก่อนเลยนะคะ ลากจากจุด นี่นะคะ ดูดีๆนะเด็กๆ โค้ง ข้างบน แล้วก็ลงมา ข้างล่างค่ะ นี่แบบนี้เลยค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ มาจุดตรงนี้ แล้วลากขั้น ขีดตัว F แบบนี้ค่ะ นี่ตัวนี้เรียกว่าตัว F ค่ะ เด็กๆเจอหน้าเก้าหรือยังคะ หน้าเก้ามีตัวอักษรหนึ่งตัวก็คือตัว F ค่ะ ใช้นิ้วชี้นะคะ ตัวนี้นะ อันนี้คือตัว F พิมพ์ใหญ่ ตัวนี้คือตัว F พิมพ์เล็กนะคะ มาดูคำศัพท์คำแรกเลย เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ชี้นิ้วใช้นิ้วชี้ไปที่คำศัพท์ คำแรกนะคะ อ่านตามนะคะ F I S H fish ปลา อ่านอีกครั้งนะคะ F I S H fish ปลา และเด็กๆใช้ดินสอนะคะ เขียนลงไปข้างๆเลยก็คือปลานะคะ เขียนคำว่าปลา ปอ รอ อา ปลา อ่า ปอ รอ อา ปลานะคะ มาดูคำต่อไปค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างเลย นี่เลยค่ะ เห็นตัวสีเขียวๆไหมคะ อ่า ชี้เลย อันนี้ไม่มีตัว F นะคะ ให้เด็กๆเขียนเองค่ะ เด็กๆก็เขียนตัว F ก่อนเลยนะคะ จะได้มองชัดนะคะ เขียนตัว F ลงไปค่ะ ตัว F นี่เลย อ่ะ แล้วลองมาอ่านนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ F R O G frog กบนะคะ อ่านอีกรอบหนึ่งค่ะ F R O G frog กบค่ะ เขียนคำว่ากบแปลเป็นภาษาไทยนะคะ เขียนตรงนี้นะคะ ถ้าเด็กเด็กๆไม่มีที่ต่อนะคะ ไม่มีที่ต่อตรงนี้ เราก็เขียนข้างบนหรือว่าข้างล่างก็ได้นะคะอ่าเขียนคำว่ากบค่ะ กโอบกบนะคะ ก โอ บ กบนะคะ อ่าเขียนแล้ว ต่อไปเลยคำต่อไปค่ะ คำที่สามนะคะ คือคำนี้ อ่าตัว F หายเหมือนกันตัว F ไม่มีนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัว F ลงไปเลยค่ะ เขียนตัว F ลงไปก่อนนะคะอ่าจะได้มองเห็นชัดขึ้น F นะคะ อ่าเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ F O O T foot เท้า อีกรอบค่ะ F O O T foot เท้านะคะ เขียนภาษาไทยเลยเท่ากับแล้วก็เขียนแปลภาษาไทยนะคะคำว่าเท้านะคะ สะกดก็คือพอเอาเทาไม่โทเท้านะคะ เขียนพอเอาเทามีสระเอ ทอทหาร สระอา แล้วก็ไม้โทนะคะ พอเอาเทาไม้โทเท้านะคะ คำสุดท้ายค่ะคำสุดท้ายก็คือนี่เลยค่ะคำนี้เลยนะคะ ตัว F ไม่มีเหมือนกันก็เขียนตัว F ลงไปเลยค่ะ F นะคะ ตัว F มาอ่านตามคุณครูนะคะ F A N fan พัดลม อีกรอบค่ะ F A N fan พัดลมอ่าข้างหลังไม่มีที่เขียนเด็กๆมาเขียนข้างหน้าตรงนี้นะคะเขียนเท่ากับด้วยแล้วก็มาเขียนคำตรงนี้ว่า พัดลมนะคะ พออะดอพัดเขียนลงไปเลยพอพานพอ อะดอ พัด ลอ โอ มอลมพัดลมนะคะ อ่าเด็กๆเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะถ้าเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองไปฝึกเขียนตัว F กันต่อเลยนะคะ เรามาเขียนคำศัพท์ที่มีตัว F กันนะคะคำแรกเลยนะคะคำว่า fish ปลานั่นเองค่ะมาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ สะกดตัวภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันนะคะ F ตัวแรกคือ F ค่ะเด็กๆก็เขียนตัว F นะคะ I S H fish ปลานะคะ เด็กๆก็วาดตัวปลาก่อนเลย วาดปลานะคะ นี่คุณครูบีก็จะวาดปลาเหมือนกันค่ะ วาดตัวปลาเลย นี่ วาดเลยนะคะ ไม่ต้องเหมือนในหนังสือก็ได้นะคะเด็กๆ วาดตัวปลา แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ปลาครูบีเสร็จแล้วค่ะ และเขียนภาษาไทยนะคะ ปอ ลอ อา ปลา ปลอ ลอ อา ปลานะคะ คำต่อไปค่ะ กบนะคะ F R O G frog กบ มาเริ่มเขียนกันเลยค่ะ ตัวแรกคือ F R R O G frog กบนะคะ วาดกบลงไป คุณครูบีร่างไว้แล้วนะคะ ก็เลยวาดได้ไวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถช่วยลูกๆได้นะคะ คุณครูบีก็อยากเห็นฝีมือของลูกๆนะคะ ของเด็กๆทุกคนนะคะ วาดรูปกบลงไปเลย มีขาด้วย เท้า แล้วก็มีตัว นี่ค่ะ กบนะคะ กอโอบกบ กอ โอ บ กบ นะคะ คำต่อไปค่ะ foot เท้าค่ะ ตัวแรกก็คือ F เขียนตัว F ลงไปเลย F O O T foot เท้านะคะ แล้วก็วาดเท้าลงไปค่ะ วาดเท้าลงไปเลย คุณครูบีก็จะวาดเท้าลงไปนะคะ นี่เลย นิ้วเท้า มีนิ้วเท้าด้วยนะคะ เท้านี่เลยค่ะ ทอเอาเท้าไม่ถูกเท้านะคะ เขียนภาษาไทยลงไปด้วย อ่า ต่อไปค่ะ คำสุดท้าย แฟน พัดลมนะคะ อ่า ดูเลย คำสุดท้าย F ตัวแรก A N fan พัดลมค่ะ เด็กๆก็วาดพัดลมลงไปเลย วาดฐานก่อน พัดลม ดูนะคะว่าจะเป็นพัดลมไหม อ่า นี่เลย เป็นพัดลมไหมนะ นี่พัดลมค่ะ พัดลมของครูบีเสร็จแล้ว แล้วก็เขียนภาษาไทยว่าพัดลมนะคะ พออะดอพัด นะคะ พอ อะดอ พัด ลอ โอ มอ ลมนะคะ พัดลมค่ะ พอเขียนเสร็จแล้ว เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเสร็จแล้ว วาดรูปและแปลภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว เด็กๆ อย่าลืมนะคะ ระบายสีมาให้สวยงามด้วยนะคะ คุณครูอยากเห็นงานของเด็กๆค่ะ อย่าลืมส่งกันมานะคะ